คนเรานั้นฝึกฝนกันได้ เราสามารถฝึกให้เป็นได้ทั้งลูกจ้างหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ คนส่วนใหญ่ที่เป็นลูกจ้าง เพราะว่าพวกเขาถูกฝึก ถูกสอนจากโรงเรียน หรือบางทีก็มีคนที่บ้านคอยบอกกับเขา ให้เขาไปเรียนโรงเรียนนะ จะได้ทำงานดีๆ แต่ครอบครัวหรือคนเหล่านั้นไม่เคยบอกเลยว่า ไปโรงเรียนนะ แล้วจะได้ไปเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าเราต้องการอิสรภาพ เราต้องสูญเสียความมั่นคงไป ลูกจ้างเป็นคนที่ต้องการความมั่นคง มนุษย์เรานั้นเรียนรู้ได้จากความผิดพลาด เราเรียนรู้ได้ด้วยการล้มลง และลุกขึ้นลองเดินใหม่ เจ้าของธุรกิจคือคนที่ค้นหาโอกาสโดยไม่สนว่าจะมีทรัพยากรอยู่ในความควบคุมเท่าไหร่ นี่คือประโยคที่ได้จากในหนังสือ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือหนังสือในเรื่องของ Fast Lane ประโยคแต่ละคำมันจึกมากแล้วมันโดนใจกับเนยมากๆเลย ในช่วงเวลาที่ตอนนั้นเรายังเป็นพนักงานประจำอยู่